ครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถไถเล็กนะครับ เป็นรุ่น B2440S นะครับ รถขนาด 24 แรงนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ พวงมาลัย power คันนี้รถก็พื้นฐานเดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมสติ๊กเกอร์ต่างๆ อะไรครบถ้วนนะครับ พวกซีลล้อหน้านะครับคันส่งอะไรต่างๆยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คันนี้ติดอุปกรณ์ใบดันมาด้วยนะครับ ยางหน้ายางหลังนะครับ เป็นยางเดิมของเขามาเลยนะครับ รถใช้งานแค่ 500 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานน้อยชุดพลาสติกควบคุมอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีแตกนะครับเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีแตกด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ พวกซีลล้ออะไรพวกนี้ก็ ยังไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรนะครับ ยางก็ยังดีทั้ง4เส้นนะครับ หลังคาไม่มีแตกนะครับ ก็รถเดิมๆนะครับคันนี้ เครื่องเดิมนะครับ มาร์กโรงงานยังอยู่ครบพวกซีลล้อด้านนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ คันนี้รถปี6น่าจะ63นะครับ ปี63ใช้งาน500ชั่วโมง เครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องปกตินะครับ ไม่หลวม ระบบเกียร์ หน้า9หลัง3อันนี้ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักไอ้พวก คลัตช์เบรกพวงมาลัยอะไรพวกนี้ก็คือปกติทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่ารถก็สภาพโอเคนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มี ใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผาหลังนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 255,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่ว่าต้องการรถ ไถเล็กนะครับ เอาไปใช้งานในพื้นที่แคบๆนะครับ หรือเป็นร่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ มุดได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ